ก็ขอให้ชีวิตของเธอนับแต่วันนี้ไปนะ จงมีความพร้อม ในทุกๆเรื่อง ความพร้อมในส่วนที่ทำให้เธอไม่ขัดตกบกพร่องก็จงมีความพร้อมความพร้อมที่ทำให้เธอสามารถประกอบจิตใจของเธอให้มีความ กล้าหาญมีจิตใจที่หนักแน่นในการทำความดีก็จงปรากฏพร้อมความพร้อมที่เธอมีโอกาสได้ทำความดีก็จงมีโอกาสให้พร้อมเสมอ ความพร้อมที่เธอมีทรัพย์ มีคนที่เข้าใจเธอมีคนให้โอกาสเธอทำความดีด้วยความยินดีขอให้สิ่งนี้ก็ปรากฏต่อเธอโดยพร้อมเสมอ แล้วก็ขอให้ทุกคนที่มีส่วนร่วมกับชีวิตของเธออาจจะมี ความไม่ยินดีในความตั้งใจดีของเธอก็คงมีบ้างก็ขอเขาจงมีความเปลี่ยนความคิดความเห็น มีความยินดีและพอใจหันเหมาทำความดีอย่างเธอได้ในวันใดวันหนึ่งนะ แล้วก็บุญใดๆที่เธอได้ทำกันมาเนี่ย มันก็เป็นความดีที่เราทุกคนช่วยๆกันทำมันไม่ได้เป็นของคนใดคนหนึ่งหรอกนะเราร่วมใจกันทำ มีเราทำคนเดียวมันก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าทำของเธอเธอก็ไม่มีประโยชน์ต่อใจเธอ เราทำด้วยกันมันก็เป็นประโยชน์ต่อใจทั้งเธอทั้งเราทั้งทุกคนที่มีโอกาสได้รู้ได้เห็นแล้วก็ลงมือทำกัน และกุศลเหล่านี้มันจึงมีผลต่อทุกๆคนเสมอกัน ไม่มีใครมากและไม่มีใครน้อยไม่มีใครที่ต่ำต้อยหรือว่าสูญเสียในบุญที่ ไม่เท่าคนอื่นเขา ถึงเราจะไม่ได้ถวายทองคำถึงเราจะไม่มีทองคำถวายเป็นขนาดนั้นขนาดนี้กับเขาก็ดีหรือเราไม่มีปัจจัยเงินมากพอที่จะถวายไว้ในพระศาสนาอย่างนั้นอย่างนี้ก็ตามทีตรงนี้ให้ตัดไปนะ อย่าเอามาคิดอย่าเอามาตัดรอน ในการทำความดีของเธอนะให้ถือว่าเราทำความดีร่วมกันบุญมันอยู่ที่ใจ ใจเรามีความศรัทธาเหมือนกันเรามีความเคารพในพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์เหมือนกัน เราพึงปรารถนาที่ให้กุศลเหล่านี้มันเกิดและเป็นประโยชน์ต่อพระศาสนาเหมือนกัน และเราทำร่วมกันจนมันเสร็จ แล้วมันก็เสร็จทำให้เราชุ่มชื่นใจแต่ละเรื่องแต่ละราวผ่านมาก็หลายเรื่องแล้วมันก็ยังมีสิ่งที่เราต้องทำกันต่อต่อไปในวันข้างหน้านะ ขอให้บุญกุศลเหล่านี้ ที่มันบังเกิดเป็นผลและความดีที่มีต่อจิตใจของเราอย่างไรก็จงปรากฏต่อใจของเธออย่างนั้น ลาภสักการะปรากฏต่อเราอย่างไรก็จงปรากฏกับเธออย่างนั้น ความสุขอันปรากฏต่อใจอย่างเราก็จงปรากฏต่อใจของเธออย่างนั้นขอให้ความเป็นไปเพื่อสิ่งพร้อมในกุศลผลความดี จงถึงซึ่ง จริยาของเหล่าพระอริยสาวกเช่นนี้ เหมือนกันทุกคนตั้งแต่โสดาปัตติผล จนถึงพระอรหันต์ในชาติปัจจุบันทุกท่านทุกคนเทอญ